พาพี่น้องไปเบิ่งก่อน โอเค ป้าใบบักใหญ่ๆนี่เบิ่งเบิ่งอู้ใบใหญ่เบิ่โลนี่ เบิ่งเอา <laughs> มันใหญ่อีหลี นี่ ป้าใหญ่แท้ต้นมันงามๆนี่ ป้าผักงามแท้เบิ่งเอาพี่น้องป้า งามแฮงบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเด้อ อันนี้ผักสดๆ อันนี้เนาะ งามแฮงป้าพี่น้องใครอยากซื้อสั่งได้เด้อ อยากจะซื้อไปเฮ็ดเอ่อส้มผักบออีหยังก็สั่งซื้อได้ อันนี้ผักบ้านเฮาป้ากินบ่เบิดเลยพี่น้องเอ้ยเป็นหยังต้นมันคือใหญ่บ่โลแท้ใหญ่แฮงนี่ โคตรใหญ่เลย
โดยอันนี้เนาะก็คือเรือนบ้าน เอ้ย <laughs> อันนี้ก็คือเรือนหมู่ เรือนหมู่เรือนเพื่อนเนาะ เรามาซื้อดินอยู่ดอนหนุนนี่แล้วเราก็เอามาเฮ็ดหนานผัก อันนี้อยู่ทางในเนาะ อยู่ทางในจะเป็นตึกที่เราตั้งเป็นอ่าอีหยังวะ เขาเอิ้นว่าเป็นยังยังบ่ทันได้สำเร็จเนาะ เราสิเฮ็ดคอนโดแล้วก็เฮ็ดคอนโดไว้อยู่เทิงแล้วก็ทางลุ่มก็จะเป็นห้องเช่าจะเป็นห้องใหญ่ๆเนาะ มีห้องน้ำห้องลิ้นห้องแต่งกินห้องซักผ้าซักเครื่องอิหยังมีหมด อันนี้ก็จะเป็นหนานผักที่เพิ่นเฮ็ด อันนี้จะเป็นผัก เขาเอิ้นว่าผักกาดขาวบ่ โดย และอันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำ เศรษฐกิจพอเพียง อันนี้ก็จะเป็นหอม โอ้ย สวยงามแฮงพี่น้อง โอ้โห สวยงามแฮง อันนี้ก็จะเป็นมะฮุ่ง <laughs> อันนี้เศรษฐกิจพอเพียง อันนี้เนาะ โดย เพิ่นดุมันขยันเพียรแฮง อันนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดบ่อน้ำอันนี้มาหดผักเนาะ อันนี้จะเป็นต้นต้นต้นผักคะแม่น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น โอ้ย เป็นดอกงามแท้ เบิ่งอ่อนๆแซ่บๆ เอาไปคั่วใส่ซี้นหมูเบิ่งนี่ อ่อนๆแซ่บๆเอาไปคั่วใส่ซี้นหมูเบิ่งป๊าดโถๆๆๆเบิ่งอ้าอันนี้ก็มีมะฮุ่งเริ่มสิสุกแล้วหน่วยใหญ่ๆป๊าดทีโถเบิ่งเอาพี่น้อง ผักผักผักเศรษฐกิจพอเพียงป๊าดอกอันนี้ ดอกผักอันนี้แซ่บแท้ อันนี้เนาะผักปลอดสารพิษเนาะ ผักปลอดสารพิษเด้อ อันนี้เราเฮ็ดเองกินเองอยู่บ้านเราเองเนาะ อยู่เรือนเราเอง ขี้งัวขี้ควายล้วนๆ แซ่บแฮง อันนี้เอื้อยเพิ่นดุมันแฮง เพิ่นก็จะมาหดผักอันนี้ทุกมื้อ เอ้ย ทุกแลง แม่น ป้าเริ่ม เริ่มเป็น อันนี้เบิ่งพี่น้อง พี่น้องเริ่มเป็นแล้วนี่ เริ่มสิเป็นหน่วยมันแล้ว ป้าอันนี้เป็นแล้ว ป้าพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อันนี้ก็จนเป็นดอกแล้ว อุ้ย แซ่บเด้อ นี่เป็นหัวใหญ่ๆ อ่าโอเคโอเค เดี๋ยวสิไปเบิ่งหนานงามๆ อ่ามาเบิ่งผักอันนี้ก่อน ป้าพี่น้องเป็นดอกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นต้นมะบวบเนาะ มันกลายพันธุ์ละ <laughs> อันนี้จะเป็นผักกินหมากเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียม อันนี้ก็จะเป็นหอมบัว ป้าดพี่น้อง ใครอยากซื้อก็ซื้อได้เด้อ ออเดอร์ได้เด้อ สั่งซื้อได้ อยากได้เป็นกระสอบ อันนี้ผัก อ่า ผักปลอดสารพิษเนาะ ผักปลอดสารพิษ ป้างามแท้ เบิ่งเบิ่งหอมเบิ่งใกล้ๆ ให้เบิ่งใกล้ๆ ป้า ต้นมังใหญ่ๆเบิ่ง สี่ สี่จองสามจองพุ่น ป้า ใหญ่แท้เบิ่ง อ่าอันนี้ให้เบิ่งใกล้ๆนี่ งามแฮง เพิ่นก็เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนำเด้อ เศรษฐกิจพอเพียง ปลูกเองกินเอง หน้านั้นจะก็มันก็จะเป็นผักบง ผักบงแล้วก็ผักกาด ป้า ผักกาดบักใหญ่ๆนี่ อุ๊ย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  พาพี่น้องไปเบิ่งก่อน โอเค ป้า ใบบักใหญ่ๆนี่ เบิ่งเบิ่ง อู้ ใบใหญ่เบิ่โลนี่ เบิ่งเอา <laughs> มันใหญ่อีหลี นี่ ป้า ใหญ่แท้ ต้นมันงามๆนี่ ป้า ผักงามแท้ เบิ่งเอาพี่น้อง ป้า งามแฮงบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเด้อ อันนี้ผักสดๆ อันนี้เนาะ งามแฮง ป้า พี่น้อง ใครอยากซื้อสั่งได้เด้อ อยากจะซื้อไปเฮ็ด เอ่อ ส้มผักบ่ อีหยังก็สั่งซื้อได้ อันนี้ผักบ้านเฮา อ้ากินบ่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย เป็นหยังต้นมันคือใหญ่บ่โลแท้ ใหญ่แฮงนี่ โคตรใหญ่เลย อันนี้ก็เริ่มเป็นดอกละ แล้วก็อันนี้ก็เก็บไปแล้วอีกนานหนึ่ง นานหนึ่งก็เริ่มเก็บละ อ้าพี่น้องเบิงเบิง ใหญ่แท้
น่ะก็นติเธอน่ะนะพี่เธอ
อืม
น่ะก็ ก็ก็เยอะนั่นเยอะเยอะหออ่ะ
ป้าที่โท มันใหญ่มันกว้างมัน งามแท้ อันนี้เนาะ ป้าผักงาม ตามสิกินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเก็บตัวผักแก่ๆเอาไปให้ส้มผักเลยเด้อ เอาไปให้ส้มผักแล้วเดี๋ยวสิ โอเดอร์ไปกินนำ ป้าพี่น้องนี่นี่นี่มันเป็นแล้ว เป็นหัวบักใหญ่ๆนี่ ป้ามันคือใหญ่เบ้อเร่อแท้ งามแฮง มาเห็นกับตาแฮงงาม แฮงใหญ่ ก็คือว่าหั่นเนาะ บ่ว่าจะเป็นผักหรือว่าของใช้ของกินอีหยังต่างๆ ถ้าสมมุติมันใหญ่มาบ่กินแล้วมันก็แก่ เนาะ เครื่องของอีหยังบ่ใช้งานมันก็เพ ถ้าใช้งานมันแล้วก็เออ รู้สึกว่า มีคุณค่า เงินทองคือกันเนาะ เก็บมันไว้ก็ บ่รู้สิไปเฮ็ดอิหยัง บ่รู้ว่าสิเกิดหยังขึ้น เงินคำก็คือกัน ถ้าสมมุติว่าเราบ่ใช้มัน มันก็บ่มีคุณค่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มันมีคุณค่าต่อเมื่อให้เราใช้มันเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านของหมู่ โดย ประมาณนี้ อันนี้น้องเพิ่นเนาะ แม่กับน้อง ลูกสาวเป็นสาวแล้ว งามแฮง ป้า อันนี้ก็จะเป็นต้น ต้นหอมป้อมเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาเด้อ งามแฮง เอาไปแกงใส่ปลาเอาไปแกงใส่ไก่ปลาโต อันนี้ก็จะเป็น หอมบัวกับผักเทียม อุ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องไปซื้อผักอยู่ตลาดแล้วแหละมาซื้ออยู่บ้านเฮาก็ได้ อันนี้บ้านอยู่ดอนหนูนเด้อบ้านอยู่ดอนหนูนถ้าใครอยากจะได้อยากได้ผักอะ สามารถติดต่อหาเพิ่นได้เนาะ เดี๋ยวสิเอาเบอร์โทรอย่างก็ Facebook เอาไว้อยู่ใต้คลิปนี้ ใครที่สามารถ สั่งซื้อได้ก็สั่งซื้อง่ายๆเนาะ เบิ่ง บ่ได้ใส่ปุ๋ยเพิ่นว่า อันนั้นจะเป็นถุงยางที่เขาจะเอาปุ๋ยมา ถุงยางที่วางไว้อยู่ต้นต้นหยังก็เขาเอิ้นต้นหยังกินใส่ อ่ามักฮุงอีหยังลาบอีหยังอะนะ บ่แน่ใจว่าเขาเอิ้นว่าต้นอีหยังเนาะ แล้วก็ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะผักสดๆ เนาะ งามแฮงพี่น้องเอ้ยสะออน